อ้อาวสบายดีสบายดีครับสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวาน่วกันแกงมะม่ายส้มก้อยชีสก้อยเนื้อพ่อแม่พี่น้องคุณกันยังมีปัญหาอยู่พ่อแม่พี่น้องโทษหลายเดอ้อกำลังปรับปรุงกระเพกเจาะพ่อแม่พี่น้องเกิบซีคือโอ้ยหายไปใส่บัว เป็น,น<า>ไข่<า>ไขเป็นแฮงบอล่พะพ่อแม่เดิกพ่อแม่พมี่น้องน้ำโพนยังลองเบอร์อีกอยู่นี่ยวันสบายดีสบายดีพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันเด้อกินข้าวแรงพี่พน้องวันนี้ถ่ายได้น้อยเดี๋ยวเงอกไปเลยโอ้โดีว่านี่ก็ได้ช่องสามนาทีก็ไปแล้วเลยลองเบ,บิ่งเสก่อนมันอีกครับมันสิจังไดมาได้พี่น้องกินข้าวน้ำกันกับพักแต่โอ้เต็มกระต่ายหมดไปเอาไปดม เออเอาอย่าบังถั่วไอสิอืมอกินไก่ปืนเสาไปกินกางกินมูเบอร์เอาเอขึ้นมากขึนกินมูเบอร์แรกกินเนือื่นกินอาหารนีกากนะฮะอาหารนีกาก็ได้พวกได้กินก่อยเนื้อ ใส่เพียคงคุ้กด็ๆๆดมืด่ดปนำต้มนี่ม่แหง้งเลยพอแมเนาะไม่สแ้แกงหไม่สใช่ปลาแคปปีเนาะใช่ปลาแคปปีแม่ว่าปลาแคปปีปลาปลาปลา,าร้วมออปลาล้วมิด เออปลาดุงไหนปลาปลาปลาใบแบตปลาใบแบตเนี่ยปลาแคปปี้เนี่ยเอ้ยนเนไปดูคนไปติดพ่อไปยาวติดปไาบอกพวกนี้เราอะไรเช่น ส่วนนี่สกครมากครับม,มันเมื่อยจะปินหนักปินหนังอะไรคือสกสกเลยกนว่า มันสมนี่นก็จะคมตรมบมดจืดมรต้มตมันจืดมันก็จะส่ง,สงสื่อ,อมาน,นเด็ตัดหนาเนี่แกแปงพ่นนี่ม,มีเวลาใจแไ่นล้นหรอ อวานนี้พิบพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ,อยู่แวะไปบ้านเดียวไม่ได้เต็มไม่ได้เต็มวันนี้ได้จังในทีสี่นาที<ะ>แม่พี่น้องด้วยเป็นยังน,น้องปนอ้วยปน,นมีปัญหามีคนมีนมาทำอยู่เลยเ<ะ><ะ>ว้นน้องกิปต์เนาะสบายบอกเขาว่า บ่แม่พี่น้องพูดเนี่ยพูดมีหน่วยเดียวเบอร์ชื่อร้ายหน่วยเป็นคิทตามอยู่ละเอาก็มีกํกำลังใจให้ใเพื่อนเบิงงแต่ละมือแต่ละวันพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินยังเห็ดัวกเห็ดส่วน มันมันเต็มอยู่อันชอบนั่งองนี้นะเฮาคุณรับ่เคยดูก็เถอะลองกระเฮ็ดหขูดไปน้ำกันเนี่ยมันก็คงผดก็คงคุยอ่เนาะเนาะคุณคือเพียรเสฉะเนาะอันนี้คุณแบบนี้มัย บีคมบีคมโหลายรโพลกระแชบอยู่นี่คมโผลมักคมอูแล้วบีนึ่งสิคบคมจักชั้นคมหวานคมพี่อ่านกรแชะคมบีกรแชเ่าะ่แชะคืออัะคือผักหมักมากคบบีคมพี่อ่า เผียคมตัวแฉะนี่แหละพ่อแม่ไปรบนำนี่มาพับบุดกินปัจจุบ,บันเนี้ยปากพอดีมันยำบุมีหอูขอเขาเก็บผาไว้แก่รอกไยไม่ได้หยอดกิน Ngon con Khá khô đi ừ. Mình đi bớt, mình phải dù lại Đúng Mình đi kiếm đầy khỏe, cho phải Mình em bất cứ rồi Cái này mình mới lại rồi Bớt kiếm nó à? เปลี่ยนอาหารมุกซุกอ่ะเพื่อนพยากันคงกินในเฮือนเพื่อนกันชื่อกินผิงผิงไก่ ไปนัก่อนอืมเร็วไปหน่ถฮะผมไี่คลิปเรื่องงเป็นกติบาโต้นห่านบ่บ่แมนเด้อพี่น้องเนี่ยบ่โตง่ายหรอกแต่ว่าขั้นพฟนอยู่โอเคน่ะพฟนมัน มันเต็มเต็มนะบราดึกบอกบตนง่ายดอกพ่อแม่พี่น้องเอซีให้กำลังใจอยู่อืสู้ไปด้วยกันพ่อแม่พี่น้องกอบใจได้ลายละบทตน้ตน,นอดอกจิปเด็นาพี่นะน้ะนะองเนาะนามูนนะคู่ มีใบนี่วอมีหนึ่งเนาะใบมะกอกพฝรั่งกินส้มๆหน่อยนิดหนึ่งได้พ่อแม่ไปเนาะงก๊คกับกนมกับกับร้ยามาครังแรงมัวมาให้กินนะหัเสือบมันนี้ต้นนี่เป่าตัเป็นต้นนี่ มันยังห่วงด้เก็บเก็บงานอะไรกับบุ้ีนี่ยรงเกื้อันาั่นัห่วงงานห่วงของเราชักรของแม่พี่น้อันนี้บะหมนไรเนาะกินกับปุป่ากับคอยซีรู้ครับ นอนมันขึ้นนี่ไ่ได้นอนพนนี่เยากดับกักดับเยอนจโมงนาเ้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดสิบสองสามโมงก็ไม่ได้รับลหนึ่งโมงสองโมงลูกพาเดี๋ยวไปห้องหมอเอาไป้่นไปส่งรัเตอร์บ่มีเวลาเลยบานพุ่นได้พอ่อแม่ี่น้องเี้ยจขึ้น,นเยาไปห้งปองหมอ เจ็บเป็นมากแต่ลำบากว่าเลยมันเจ็บเป็นอย่างเ่ะพี่หน่องมันแทบทั่วใจเข้าใไขไม่หัดนอนแล้วนอนมักตื่นตอนไหนพี่นองเพราะว่าด็อกเตอร์เขาหยุดงูน่ะเป็นยังตื่นเดยวเข้าเจอบกันเลยล่ะ คืนน sí, sí, eh ึงตื่นแต่1 2เตื่อแต่ว่าดอกเตื่นปรึปรึกษานํดอกเตื่นเขาให้แทเบิ่งก็ได้แทเบิ่งมันเป็นหยังแต่ที่ความแน่นอนเนาะมาามคะ กินเข่าละดอกเตอร์ว um, oh, uh, oh. ่าบริบาลกินหนะได้เฮงเติบยังไงกินมันมันนั่นนั่นเกิน่าลเนี่ยมาคัดลังทำงานนักโพดอนี่เดี๋ยวมานคัดังอักเสบด้วยว่าหนามถั่วปอดเยียกันหมดไปล่ะกินน้อยหนึ่งเติบเพราว่าไปตามภาษาดกเตอร์ ก็เล้กินยมยมแบบนี้แหละกินข้าวเราเทิ้งเติอแต่จังมากินมืิเวณเบ่อยกินเนาะผู้สาว้านหน้าวันกินข้าวครึ่งนึงกินน้ำครึ่งนึงบ่ถือดบกบ่ถือชูดด็อกเตอร์เพื่อนคุนมาให้กินประมาณสิบเจ้านาทีแตวจะมากินน้ำอยากกินก็อยากกินได้อยากกินโอเวอร์บางคนกินน้ำได้ดีบริเวณดอกเตอร์ว่ะมันจิเป็นโวดปอดบวมให้กินซะพอดีชำยาถั่วล้อนมันบวชได้ เขากับหน้าแล้วปอดทีจะบวมน้อยหนึ่งไ่ก่อนพราะหลานอ่าตกมีเหง่อยู่งอาเข้าไปใจกันเนะี่มันเลงที่สองเลยทีอ้ยนะรปิดด้วดสิบบอบมด ยัใ <c oughs> จใจอยู่จินกำลังแซ่บผมเองนาทีเป็นมาไล่เน่ยบรรยากาศพี่น้องเวลานั่งจนมาเลยอ๋อขอบคุกขอบใจเด้อผมแม่พี่น้องเอฟซีที่ติดตามทัวมุมโลกอล์เนาะที่ติดตามบุปผาบุทิมยังบึงให้กำลังใจตลอด ว่าผิดว่าพลาดขอโทษขออภัยเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเดอ้บอบนเรื่องคลิปกันง่อยๆได้พี่น้องกินอดพ่อแม่พี่น้องอยู่คิดถึงพ่อแม่พี่น้องคือกัน,นคิดถึงอยู่เดอ้อพี่น้องเดอ้อบายทั้ง<ร><า>ดัง<า>เด้อพี่น้องบาย,บาย